สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิจกรรมปิดเทอมเราไปได้อะไรมาบ้างคะเมื่อวานสี
สีทาเล็บค่ะ
ทาเล็บญี่ปุ่นนะคะ แบบว่า
แล้วก็
สีละมุนมากเลย
สติ๊กเกอร์
แล้วก็สติกเกอร์ซื้อมา6แผ่นเลยเนี่ยค่ะสีมีสีพาสเทลด้วยแล้วก็นี่คือการลองสีเมื่อวานนะคะ แล้วก็
สีแฟนตาซีมากค่ะ
ใช่แต่วันนี้น้องเอวาจะทาสีอะไรคะเลือกเลย
สีเหลืองกับสีเทา
สีเหลืองกับสีเทาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสีเหลืองกับสีเทาของน้องจะสวยไหมเริ่มเลยค่ะแต่ขอแป๊บนึงนะขอแม่ชงอันต้ามีก่อนหิวมื้อเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยขอแป๊บนึงนะคะเติมพลังก่อนกิจกรรมวันปิดเทอมของเด็กๆก็จะมีดูการ์ตูนนะคะ แล้วก็
ดูการ์ตูนบ้านเวทมนต์มหัศจรรย์
บ้านเวทมนต์มหัศจรรย์ดาวน์โหลดจากที่ไหนคะ
ทีวี
ไม่ใช่
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันของ iPhone นะคะ ใช่ไหม i อะไรนะ iMovie ใช่ไหมคะแม่เสียตังค์นะคะ เพราะว่าโรงหนังก็ยังไม่ได้ไปกันเนาะก็ซื้อให้เด็กๆดูเป็นรายปีไปเลยนะคะ ซื้อทีเดียวแล้วก็ได้ดูตลอด ที่ไหนคะ อ๋อโอเคค่ะโอเคเราจะทำ two-tone นะเดี๋ยวขอเติมพลังแป๊บนึงอ่ะมาเอามือมา
ทาได้คำหนึ่ง ทีนี้ข้างขวา
สลับสีกันนะ
ค่ะ
มาค่ะ อ่ะเปิดการ์ตูนให้ดู อันนี้สีเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะสวยมากทุกคน
มัสตาร์ดเผ็ดมาก
คือแบบเป็นสีใหม่ที่แบบขายดีมากเจ้าของร้านบอก คือเป็นสีที่แบบ summer นี้แบบมาแรงมากนะคะอ่ะดูสีก่อน นี่นะคะปิดเทอมแล้วทาได้นะคะ คุณครูไม่ว่า สีเขียวด้วยไหมลูก
ไม่เอาอะเอา สีนี้คือทอง
ให้ทุกคนดูสีหน่อยลูก นี่ค่ะ สีละมุนมากเลยนะคะ ก็อีกข้างหนึ่งก็จะเสร็จแล้วมาขอมืออีกข้างหนึ่งค่ะ
สีเทาเหรอ
เป็นเรื่องดีหรือเป็นเรื่องไม่ค่อยดี
เป็นสำไรแน่นอนหลานต้องรู้ได้แล้วเบบี้หลานต้องรู้ได้แล้วเขาจะเห็นแต่เรื่องที่มันไม่ดี จากนั้นเขาจะ ระเบิดตู้มันจะเป็นจริง
เราไม่พูดกันเรื่องบรูโน่ถ้าเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เขา
ไม่พูดกันเรื่องบรูโน่ no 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 เราไม่พูดกันอ่ะทาเสร็จแล้วค่ะ อ่ะเอากล้องมาใกล้ๆ ดูสีกันก่อนนะไหน สวยไหมคะ สวยแล้วนะคะลูกสาวแม่ <laughs> น่ารักมากเลย หัวเหม็นมากเลย <laughs> โอเค ลาไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เนี่ยคุณ